ในหมู่บ้านห่างไกล กลางป่าที่ยังคงรกทึบ มีต้นตานีใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกว่าตานีผีสิง ต้นนี้สูงตระหง่านใบเขียวเข้ม แต่ยามค่ำคืน ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงหัวเราะหวานปนสยองดังจากโคนต้น และบางครั้งเห็นผีตานี หญิงสาวในชุดขาวผมยาวดำขลิบ ลอยวนรอบต้น ด้วยตาแดงก่ำ ชาวบ้านเตือนว่า อย่าเดินผ่านต้นตานีตอนดึก ถ้าได้กลิ่นมะลิจงวิ่งหนีทันที เอกชายหนุ่มเพิ่งย้ายมาทำงานเป็นครูในหมู่บ้าน ทุกเย็นเอกต้องเดินผ่านเส้นทางลัดใกล้ต้นตานีเพื่อกลับบ้านเช่า ทางนั้นเงียบสงบ มีเพียงเสียงใบไม้ไหวตามลม คืนหนึ่ง ฟ้ามืดครึ้มไม่มีดวงจันทร์ เอกเดินกลับบ้านดึก หลังเตรียมการสอน เขาถือไฟฉายเล็กๆส่องทาง ขณะเดินผ่านต้นตานี เขาสูดกลิ่นมะลิหอมฟุ้งจนฉุน เอกหยุดชะงักมองรอบตัว แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาต้นไม้ทอดยาว เขาคิดว่าเป็นแค่กลิ่นดอกมะลิป่าจึงเดินต่อ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะหวานเย็นเยือกดังขึ้น หลังจากนั้นเอกหันขวับ ไฟฉายส่องไปเจอร่างหญิงสาวยืนอยู่ใต้ต้นตานี ผมยาวปิดหน้า ชุดขาวเปื้อนดิน เธอยกหน้าขึ้นช้าๆ เผยตาแดงก่ำที่จ้องเขานิ่ง เอกใจเต้นแรง เขาจะวิ่ง แต่เหมือนถูกตรึง เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นที่เป่าผ่านต้นคอ ไฟฉายในมือเอกสั่นจนตกพื้น แสงดับลง ความมืดกลืนทุกอย่าง เอกได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบตัวเขา พร้อมกลิ่นมะลิที่ยิ่งฉุนขึ้น เขารวบรวมสติ หลับตาแน่นแล้วตะโกน ข้าแค่ผ่านทาง ข้าไม่รบกวนเจ้า เสียงหัวเราะหยุดลง ลมพัดวูบหนึ่ง กลิ่นมะลิค่อยๆจางไป เมื่อเอกลืมตา รอบตัวเงียบสนิท ร่างนั้นหายไป เขารีบวิ่งกลับบ้านโดยไม่หันหลัง คืนนั้นเอกนอนไม่หลับ ภาพตาแดงก่ำยังติดอยู่ในใจ วันต่อมาเอกไปถามยายเฒ่าในหมู่บ้าน ยายเล่าว่าผีตานีเคยเป็นหญิงสาวชื่อนางมะลิ เธอเสียใจจากความรักจนสิ้นชีวิตใต้ต้นตานี วิญญาณเธอยังคงวนเวียนอยู่ เอกฟังแล้วขนลุก เขาตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดิน ไม่กล้าเข้าใกล้ต้นตานีอีกเลย